ดื่มน้ำต้มใบแมงลัก ขิง พริก หอมแดง วันละแก้วก่อนนอน ช่วยแก้อาการนอนกรนได้ เพื่อนๆ คิดว่าบทความนี้จริงหรือเท็จคะ เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในโซเชียลเยอะมาก ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้นำข้อเท็จจริงดังกล่าว ไปตรวจสอบกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก และกระทรวงสาธารณสุขแล้ว พบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จค่ะ ไม่มีข้อมูลตำรายานี้ในการแพทย์แผนไทย และข้อมูลเชิงประจักษ์อื่น ๆ ในปัจจุบันที่สามารถสนับสนุนได้ว่า สมุนไพรดังกล่าวสามารถแก้อาการนอนกรนได้ เพียงแต่ทำให้หายใจสะดวกขึ้น โล่งขึ้นจากน้ำมันหอมระเหยในตัวสมุนไพรที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งระบบทางเดินหายใจโล่งขึ้นเนื่องจากขิง หอมแดง มีฤทธิ์ในการช่วยขยายหลอดลม ผู้ที่มีอาการนอนกรนควรได้รับการรักษาตามมาตรฐานแพทย์แผนปัจจุบัน ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ป่วยมากที่สุดค่ะ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆ อย่าหลงเชื่อข้อมูลเท็จดังกล่าว และขอความร่วมมืองดแชร์ งดส่งต่อข้อความที่เป็นเท็จไปในสื่อโซเชียลต่างๆ ขอขอบคุณศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมที่นำบทความนี้มาเผยแพร่ค่ะ หากเพื่อนๆ คนไหนเจอข่าวหรือบทความที่สงสัยว่าจริงหรือเท็จ สามารถเข้าตรวจสอบได้ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะ